สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องโค้งสุดท้ายแล้วครับโค้งสุดท้ายงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกหกครับผม มี เอฟ ซี พี่คนหนึ่งครับ เพิ่นส่งความฝันมาให้บ่าวหน่อง เพิ่นบอกว่าจะให้บ่าวหน่องตีเลขความฝันให้ ความฝันของเพิ่น เพิ่นว่าเพิ่นฝันช่วงประมาณจะจะแจ้งประมาณตีสามตีสี่นี่ล่ะประมาณนี้ล่ะเพิ่นว่า เพิ่นว่าโอ้ยนอนไห้เบิดคืนเลยบ่าวหน่องเอ้ยว่าซั่น ดีที่หาเห็นเพิ่นว่า บ่าวหน่องก็เลยถามว่าอัน เป็นจังไดเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยว่าซอยตีเลขให้พี่แหน่พี่บ่ฮู้ว่าสิตีเลขจังใด บัดนี้เพิ่นก็เลย ส่งตัวเลขมาให้บ่าวหน่องเบิ่ง บ่าวหน่องก็เลยว่า โอ้ พี่ส่งตัวเลขมาละเอียดขนาดนี้ตัวเลขบ่ต้องตีเลยว่าซั่นเอาตัวที่พี่ส่งมาให้ล่ะ บ่าวหน่องบอกเพิ่นนะนะ ความฝันอีหยัง เดี๋ยวมาฟังกันครับ ไอ้ความฝันของพี่ผ้านะครับพี่ผ้าเพิ่นเป็น เอฟ ซี บ่าวหน่องครับ เดี๋ยวบ่าวหน่องลงคลิปนี้แล้วเพิ่นอาจจะเข้ามาเบิ่ง เพิ่นบอกว่า บ่าวหน่องซอยตีเลขให้พี่แน่ เมื่อคืนพี่ฝันพี่ฝันว่ารถพี่หายเพิ่นว่า รถพี่หายออกจากบ้าน บ่าวหน่องก็เลย อันถามเพิ่นละตอนแรกว่าตอนแรกว่าได้ถามเด้ว่ารายละเอียดเป็นจังไดเพิ่นส่งตัวเลขมาให้เลย เพิ่นบอกว่าพี่ฝันขอนสิแจ้งนี่เพิ่นว่า พี่ฝันว่ารถหายพี่หายเบิดคืนพี่นำหารถเบิดคืนเพิ่นว่า อัน เสียใจหลายว่ารถหายออกจากบ้านว่าซั่น ฝันเพิ่นสั่นๆครับ ฝันเพิ่นสั่นๆบ่าวหน่องบ่ได้ เว้าปรุงแต่งก็คือเพิ่นให้มาส่ำนี้ เพิ่นว่าฝัน ฝันว่ารถหายแต่ว่า เพิ่นได้รถกลับมาคืน ดีใจจนว่า บ่าวหน่องก็เลยบ่ทันได้ถามตัวเลขเพิ่นดอกเพิ่นส่งตัวเลขมาให้เลย เอาบอกตัวเลขเลยครับ บ่ต้องบอกกันยาวเดี๋ยวบ่าวหน่องสิไปเว้ายาวถ่ายคลิปเองดอก บอกตัวเลขเลยเดี๋ยว เอฟ ซี เพิ่นสิว่า บ่เว้าจักเทื่อบ่บอกตัวเลขจักเทื่อ แต่ที่แปลกใจ ทะเบียนรถ กับพศเกิดเพิ่นตรงกัน บ่าวหน่องแปลกใจหม้องนี้ล่ะ ทะเบียนรถกับพศเกิดเพิ่นตรงกันเพิ่นส่งมาเบิดเลยได้ ทั้งทะเบียนรถเลขที่บ้านอายุ วันที่เกิดพศเกิด เพิ่นส่งให้บ่าวหน่องเลยบ่าวหน่องบ่ได้ถามเด้ บ่ทันได้ถามแหม เพิ่นส่งมาให้เบิดเลย โอ้เพิ่น อันให้เลขนี่แบบ จังไดล่ะส่งข้อมูลมาดีแฮง บ่ทันได้ถามเลยเพิ่นส่งมาให้เลยนะ ทะเบียนรถของพี่ภาเพิ่นนะครับ สองห้าศูนย์เก้า สองห้าศูนย์เก้าครับ นี่คือเลขทะเบียนรถของพี่ภาที่มันหายแต่ว่าเพิ่นหาได้มาคืน เลขที่บ้านมันหายออกจากบ้านเพิ่นเพิ่นว่า บ้านเลขที่ สองศูนย์สามทับหนึ่งหกแปด สองศูนย์สามทับหนึ่งหกแปด นี่คือบ้านเลขที่ครับ แล้วก็อายุคนฝัน ห้าสิบเจ็ดปี อายุคนฝันห้าสิบเจ็ดปี วันที่เกิดกับพศเกิดของเพิ่น เพิ่นเกิดวันที่สิบสามแต่เพิ่นบ่ได้บอกเดือน วันที่สิบสามพศสองห้าศูนย์เก้า เพิ่นส่งความฝันให้บ่าวหน่องเพิ่นบอกว่าให้แปลความฝันให้แหน่ บ่าวหน่องก็เลยว่าบ่ต้องแปลหรอกพี่ เอาตัวเลขที่พี่ส่งมาให้นี่ล่ะ บ่ต้องแปลยาวเลยบ่าวหน่องบอกเพิ่นพี่ส่งเลขมาให้ละเอียดปานนี้เลขนี่บ่ต้องแปลเลยครับ เอาตามนี้เลยว่าซั่น พี่มักตัวใดพี่ซื้อเลยครับ พี่มักตัวใดพี่ซื้อซื้อเลย แต่ว่า คันเห็นบ่าวโอ้บ่าวหน่องเห็นเลขแล้ว บ่าวหน่องก็มักอยู่เด้ เดี๋ยวเดี๋ยวบ่แน่ครับสิลองซื้อตามเพิ่นเบิ่ง บ่บ่แม่นว่าซื้อตามล่ะเป็นเลขที่บ่าวหน่องซื้อไว้แล้ว เป็นเลขที่บ่าวหน่องซื้อไว้แล้วก็คือ ห้าศูนย์ กับศูนย์สอง ที่บ่าวหน่องซื้อไว้เด้ เหลือห้าเจ็ดบ่ทันได้ซื้อ ลองครับลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ ฝันพี่ภาครับรถหายนอนหายเบิดคืนว่าซั่น รถเพิ่นหายครับหายออกจากบ้านนอนหายเบิดคืน อ่ะมาย้ำทะเบียนรถอีกทีนึงทะเบียนรถเพิ่น สองห้าศูนย์เก้า บ้านเลขที่ สองศูนย์สามทับหนึ่งหกแปด อายุคนฝันห้าสิบเจ็ดปี วันวันเกิดกับพศเกิดเกิดวันที่สิบสามพศสองห้าศูนย์เก้า อย่างในบ้านเราก็ขอขอบพระคุณ พี่ภาหลายๆครับ ที่ส่งความฝันมาเว้าสู่ฟัง แต่ว่าบ่าวหน่องบ่ได้ขออนุญาตเพิ่น เว้าลงคลิปเด้ แต่ก็คงบ่เป็นหยังดอกเนาะ ก็เอามาถือซะว่าเอามาแบ่งปันกันเอามา อันเอาโชคมาแบ่งแบ่งปัน เอฟ ซี ถ้าพี่ภาเขามาเบิ่งบ่าวหน่องก็ขอโทษหลายๆนะครับเด้อที่บ่าวหน่องบ่ได้บอกพี่ภาว่าบ่าวหน่องจะเอา ความฝันของพี่ภา อันลงคลิป จังใดกัน อย่าว่าบ่าวหน่องนะครับเด้อ <laughs> นี่ล่ะคันผู้ใดเห็นตัวเลขมาบ่าวหน่องก็เอามาเว้าสู่กันฟังครับผม ทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำช่องบ่าวหน่องก็ พยายามหาตัวเลขล่ะครับมาฝาก เอฟ ซี แต่ว่าสิมักหรือบ่มักก็ขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคนนะครับ หลายคนอยู่ครับให้เลขของสุดท้ายมา เดี๋ยวบ่าวหน่องก็จะเฝ้าเว้าลงคลิปให้เบิ่งเพราะว่าหยัง จะได้ไปหาตัวเลขบ่าวหน่องกับฝันละครับ คืนที่สองครับ ฝันคืนที่สองฝันดีแฮง ฝันจนแบบ น้ำตาไหลเลยล่ะ เดี๋ยวสิเป็นความฝันจังไหนเป็นแบบใด เดี๋ยวบ่าวหน่องจะบอกลงช่องให้ฟังนะครับเนาะ จังใดกันลองมาฟัง ความฝันของพี่ภาเบิงแล้วก็มารับโชคไปนำกันนะครับ เว้าติดๆขัดๆก็ขอโทษขออภัยนำเด้อครับเด้อเพราะว่า ร่างกายบ่าวหน่องมันบ่เต็มร้อยครับ บ่ได้เป็นไข้เด้แต่ว่าหังบ่เต็มร้อย อย่างใดบ่าวหน่องก็ขอโทษขออภัยนำเด้อครับเด้อ ผู้ใดเห็นบ่าวหน่องอยู่ไส ก็ทักทายกันได้ บ่าวหน่องส่วนมากจะไปนั่งอยู่ศาลแม่ฮันนี่ บ่าวหน่องไปเกือบซุมื้อครับ แต่ว่าบ่าวหน่องบ่ได้ไปนั่งอัดคลิป บ่าวหน่องไป เลิกงานมาบ่าวหน่องก็แวะไหว้แม่แล้วบ่าวหน่องก็จะไปนั่งอยู่หั่นเพื่อจะได้เห็น เอฟ ซี เอฟ ซี บางคนก็ไปถามหา ว่าบ่าวหน่องคือบ่เห็นมา บ่าวหน่องบางเทื่อบ่าวหน่องไปอยู่ครับแต่ว่า อาจจะ ไอ้อิหยังอ่ะ อาจจะเวลาบ่ตรงกัน เวลาบ่ตรงกันก็เลยบ่ได้เจอกัน จังไดงวดนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกหกคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนานะครับเนาะรับโชคไปนำกันสู่ผู้สู่คนรวยยกช่องครับ ฝันผีผ้า รถหายนอนหายเบิดคืน ดีแต่หาเจอนะ จังใดก็ขอให้ ทุกคนโชคดีคิดสิ่งใดสมหวังดังปรารถนาเดี๋ยว บ่แน่ครับเลขออกวันเสาร์เนาะเลขออกวันเสาร์บ่แน่วันอาทิตย์บ่าวหน่องอาจจะไป หาปู่สวงอยู่บัดจบก บ่าวหน่องสิไปเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดแล้วฮอดไสแล้วอัน ที่ว่าเพิ่นบูรณะ อันกระท่อมปู เดี๋ยวไปอัปเดตนำกันนะครับเนาะหลายคนถามมาบ่าวหน่องก็ว่ายังบ่ทันฮู้กันเพราะว่าบ่าวหน่องก็บ่ทันได้ไป จังได๋ก็ขอให้ทุกคนโชคดีคิดสิ่งใดสมหวังดังปรารถนาสวัสดีครับ